อือหือมาอู้พ่ออู้ปากคน อื้อชั่วแล้ว
ไปแล้วมาแล้ว
อู้ไงอยู่เหลือง อู้ไง อู้ โอ้ยมาแล้วมาแล้วอู้ยเฝ้าดึงแก
ดึงบ่ได้บ่ไว้ใจ
อืมบ่ติดบ่อุ้ยพ่อตกไงพ่อ เดี๋ยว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 ปล่อย
มองดูขาดขาดครับ
สวัสดีครับผมเตยจากช่องบ้านนอกครับ เมื่อนี้พาทุกท่านมาตกปลากดอยู่น้ำสงคราม หาข้อปลากดขอบฟัง ตาม หาดสะดุ้งคนนี่ครับ ตามพุ่มไม้ตอไม้เนาะปลากดในช่วงนี้กำลังกินเบ็ดดีครับ
ใช่ใช่ ครับดึงดัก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 
อืมมาแล้วอ๋องามอยู่ครับ ใส่นี่สวยเนาะ
สวยอยู่
อืมตรงนี้ใส่นี้ปลากดอ่ะ
เออ
เออนี่ครับ ใส่นี่งามงาม ทางผลเพิ่นก็ คิดคือกันนะครับ <laughs> เอา เอาน้ำขอบไหลแห้งโอ้ไปแล้วพ่อ ชัวชัวครับอือ
เปลี่ยนไม่ได้
โอ้ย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  เกือบมั้งนี่เกือบ <laughs> อืม จังเสียไปตัวงาม
จริง งามลูกนี้ งาม
จำนี่ละปลากดอ่ะ เพาะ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  นี่เอาแล้วอืมใส่นี่มาสุดยอด สีนี้ไหม
เนี่ยหอยกับหอยหรอวะ นอนนอนก็ตื่นตัวนี้
<laughs> งามอยู่ครับ อืมนะ เยี่ย ต้องโดนแล้วหอกระบอกขั้นหลอน อือฮึพอ ตอดบ่ต่อเนื่อง จมละจมละจมละ บ่จม เอาแล้วพ่อลากเข้าใน เออโอ้ตัวงามอยู่ อยู่ในเหือลากเข้าในเหือเว้ย ตัวนี้ สิได้แม่เนาะตัวปลางามเนาะ
อ่ากำลังงาม ปลาเป่าว่าขาดแลน ฮะ ฮะ ขาดแลน กด
ก็แม่นปลากด ตอดตึกตึกตึก อืมงามอยู่ ของกันได้บาดนี่
เอาสันหลังบ่
<laughs>
ฮะ
พันคักเลยสายพี่อีพันกันง่ายเด้ นะ ใส่แห้งๆสิมันฟ้าวตอดฟ้าวนั่นปรากฏมันจืบลงไปเลยเด้
เอาเรียน เอาเรียนหนี อืม
อืมมา <laughs> โอ้โห ตัวน้อย
อืม
กดปรากฏ
บ่ไปทาง
อืม เอาตรงเฮ็ดเดี๋ยวตอนนี้ อืมอืมเอาเร็ววัดอืม
อ่า
มาเรื่อยๆ
หนึ่งตัวหนึ่งจุด
มันก็โตแล้วเต้
อืม เราภาษาในโมใจ
โอ้บ่ติดว่ะ
มันก็จมมัน
เพราะเพราะเดี๋ยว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  จังหวะบ่ให้ตรงไหนนี่ อืมมา บ่ตัวปลาจังสิบ่ เอาหลุดแล้ว
ไปเลย
อือหือมาอู้พ่ออู้ปากคน ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ อืม
ว่าจังไดก็
ไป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 
ไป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  ไปใครอยู่
พอพอพอทั้งสองขั้นในบ้านนี่เอา เอาเตะไปก่อน โอ้ งามอยู่ครับ
จังเลย
จำข้อเลยนะ พ่อกระดิ่งพร้อมกันนะบางเลยนะ โอ้
พร้อมกัน
โอ้จมรีบๆลงบ่ติดมานี่แม่ เงืดลายแล้วเว้ย จะเอาทำได้อีกกันจมปานนี้บ่ติดอ่ะ ไป หืมหืม บ่จม <laughs> ไปละ อืมบ่ติดบ่อุ้ยพ่อตกไงพ่อ เดี๋ยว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 ปล่อยกันปล่อยกัน
เราจะปล่อยมันไหม
บ่แม่นบ่แม่นบ่ได้ปล่อยมันแต่ว่าให้มันเหลียดจนเมื่อยก่อนจักหน่อยก่อน ยก
จำจำ
กำข้อจับจับแค่นี้ตึงงัดขึ้นบ่ได้ ข้าไปไผ โอ้มันกินยากปานนี้ไว้อยู่นี่นะตัวใหญ่ปานนี้
เห็นไหม
โอ้ยเงือดไหล
เห็นไหม เห็นว่า
จักหน่อยก่อนพอ
ฮะ
เต็มกำมือครับตัวนี้เอาสวยๆ จังไรบุบาน เลือกก็ได้ อือฮึ โอ้ยยังบ่อยู่อยู่ จมดิ่ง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 ลง
เอาเลยมัน
ใส่นี่วะปรากฏนะ
อืม
มันใหญ่ปานใดเนาะ พออยู่
มา มาลองเฮอนี่เขาได้กิน มันคือตัวปรากฏ อย่างเงี้ย ตัวมันขี้ดื้อตัวมันบ่กินอิ่มมันก็ไม่กิน ตัวมันบ่กินมันก็นอนเบิ่งเสือ
อืม กดหน่อย อืมอืม ตอดแนวนี่ปะ
นี่
อือฮึ
อืม
อืม
อืมกินเนี่ยฮะ
เอาเลยเอาเลยของเต้พี่โอ้โหตอดพร้อมกันได้ตัวหนึ่งครับ พอบ่ติด งามอยู่ดอกซ้ำนี่เนาะ ชัวแล้ว
ไปแล้วมาแล้ว
อู้ไงอยู่เหลือง สิได้ไหมกดเหลืองอ๋อเอาพัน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 
อืม
อ๋อ
อืม สองแล้วมันอลังการเลยหัวสองแต้ม
<laughs> บ่ค่อยมีแต่
โอเค
ที่จุดโต
ทำลายสถิติแล้ว
สองแต้มก็เป็นสองแต้มสวยๆบ่แม่นสองแต้มน้อยนะ อืม
เออทำสองครับ
นี่ก็สวยแล้วล่ะ เรียบร้อย วายมมันมาตอดบนอยู่แถวนี้ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
อือหือใส่ซ้ำนี่วะ โอ้
อืม
กล้ากินในเรื่องแปลกเลย ตีทั้งตีเอื้อนตีไล่ก็ได้บุอ่อนเด้
อ๋ออยู่แล้วบัด
อือ นี่แหละปรากฏ
อ๋อเอาขึ้นเลย
อืม มันตัวน้อยกว่าตัวนั้น
น้อยกว่า
มันตัวใหญ่ ได้ก็ใส่ในปลาก็ได้ ต่อ
ต้องที่เป็นสม
ปลามันอยู่ขอบขอบไหม ขอบสั้นๆนั่นเห็นบ่
อ๋อ
โอ้ยไง โอ้โห
เอาขึ้นสักก่อนเอาขึ้นสักก่อน
ขึ้นแล้ว <laughs> สีนี้ไหม ครับสวยอยู่ตัวนี้
ก็ขันสั่งขันใส่ไปซื้อน้ำถนอก
ขอบสั้นเนาะขนาดขางฟังเนี่ยเอ้า
อืม
ฟังไปได้ก็ยังเลิกอยู่
อืม เนี่ย อืมเอาไหม
โอ้ต่อได้สิ
ปรากฏปลาประยานคน ปลามึน
อืมอยู่แล้วโอ้กว่าจะอยู่ โอ้
มันบ่ดีเนาะ
โอ้จะหอดก็บ่หอดเนาะฟังก็เด้พาหมู่ไปอีกแล้ว
อืม
เหมาะกับน้ำไหลๆเบ็ดอันนี้ วัดน้ำน้ำไหลนี่มันก่อดีเพราะว่า มันก่อก่อโอโต ปลาตัวเดียวกินอยู่นี่จมบุบจมบุบเลย โอ้ยมาเร็วมาเร็วโอ้ยเฝ้าดึงแก
เอาเลย ดึงบ่ได้บ่ไว้ใจ
ย่านขาดนี่แม่
ฮะ
โอ้ยไข่อยู่มันอยู่อยู่
บ่ไว้ใจเลย
เออ
เสียไปตัวนึงแล้วเด้ บ่ไว้ใจได้บัดนี้ จวดๆมาแล้วแหละ อืม เอ้ยมองถือมองเหนียวอยู่
ถือมองเดียวขาดได้ดึงแห้งตัวใหญ่
อืม มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็เป็นไงเป็นหนึ่ง
อืมงามเลยครับ รุ่นนี้สวยได้ อืมนี่บ่เอายากๆนะโอ้งามดีล่ะ <laughs> ไปนอกอีกแล้ว โอ้ค่ายังไปไหมอ๋อสวยอยู่ครับตัวนี้
เอิ้นกดมาเสีย อืม
อืมอืมยังมีต่อเดียว อืมอืม โอ้ยโอ
โอ้ นี้
จะโต่งามว่ะ อืม
อ่านี่เพื่อน นี่ตัวนี้
อืมยังอยู่ว่ะ
ยังยังยัง
สวยเยอะตัวนี้ พอว่าต่อเดียวท่าน ทางไปแล้วก็มาสีทางเงา อืออือโอ้ย ส่งแห้งๆไปแต่คือปลากดอยู่ดิ ไปแล้วพ่อไปแล้วเอาชูชูมันคายแล้ว เดี๋ยวว่ามันคายก่อนค่อย มันวัดไว้ล่ะ
ตีหนึ่ง
บ่เห็นทุนได้ว่าเดียว เอ็น ซี เดียวกันกับน้ำรถ มันก็สีเดียวกันน้ำแต่แต่ท่าสีไว้ซื่อ ก็ได้กลายเป็นสีดำ บ่แม่นสีดำอุ๊ย
สิว
อุ้ยบ่แม่นแล้วมันกดนี่ล่ะ
ใหญ่
เฮ้อเดียวนี่นะ นี่ตัวงามครับ อืมยังอยู่ครับตัวนี้
กิน
อืม
มัน บ่ทันได้กิน เอามา
มองมีตัวมันบ่ได้ยาก เอาแต่ตีลงไปขอน้ำสองสามบาทนั่นล่ะ ถังปืดรถนะ น้อยบ่
ปลาน้อย ปลาใหญ่มันขับแล้วมันมึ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 นลงตัว
โอ้โห
อ๋อนั่นไหมไหม
อื้อหือ
อืม นี่ก็ปรมาจารย์เลย
บ่หลุดก็ กินยากก็อ๋ออ๋อ โอ้ชัวชัวโอ้ย มันตัวน้อยแหละมันบ่หนักนะแต่กลัวกับว่าพ่อจะมีให้มันแบบสะบัดปากปากมันได้เลิกนะ มันก็ซ้ำดึงขึ้นมาซื่อๆเนาะ
ก็ปากนี่
สมมันขาบอมเอ้ยปุ้ย อืมแห้งๆดู
เอาขึ้นเอาขึ้น
รุ่นเดียวกันนี่ละเอ้าเกือบ ท้องเบอร์สิบสอง แต่ว่าตัวใหญ่กับบ่แน่ <laughs> ดูดได้คือกัน
มันใจเนาะ
มันกอดีซุ่มน้อยๆนี่ถือดีโลด วัดก่อนเบ็ดทองมันทกไปคอยนึงก็ติดโลดเนาะ
ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมากลางจ่อย ไปท่องเบอร์สิบสามเลยอยู่ฮะ
อืม
เบอร์สิบสี่สิบสาม
ซื้อมาเฮ็ดนี่แหละเอ้า ไปอีกแล้ว โอ้ยโอ้้ยคือบ่ได้ว่าขนาดพยายามเอาขึ้นเรือเลยเดะ
โอ ย
โอ้
ไปละ ไปละ ลง นั่นแหละ
ปลาครับ ปลาที่เฮาได้นะปลากดกัด โอ้บ่แม่นได้น้อยๆเด้ครับ หลายเติบอยู่ ได้ทั้งน้อยทั้งใหญ่เอ้า ตัวที่เฮาได้เนาะ โอ้ซุ่มตัวใหญ่ครับ <laughs> ฮะ โลกลัวเกือบสองพุ่นละนะครับเนาะหมานอยู่ ครับคอปลากดช่วงนี้มันก็น้ำบกใหม่ๆก็พอได้กินอยู่นะครับเนาะเอากลับบ้านก่อน มาแล้ว น้ำมะขามเปียกครับ
น้ำเปียกกับน้ำตาล
ผสมกับน้ำตาลปี๊บเหรอ
โน จ้ะ
นะครับเอา มานี่แหละ
ก็บ่รู้แต่ว่าเวลาเมื่อยจากอาการของเบาหวานนี่เพิ่นให้อมของที่มันมีความหวานนี่
ต้องกินน้ำตาลหลายๆ
จอด
มาครับกินข้าวแลงนำกันเนาะ
มันออกเดียวนะ
โอ้จะได้มาเลย
เรียกว่า
มื้อนี้เราปลาลัดพริกปลากดนะครับได้มา
โอ้
คัดแต่ตัวงามแล้วมาเฮ็ดอยู่ให้กิน
มาครับมา <laughs> ก็แรง ก็แรง นี่คำ คำ
กินข้าวแลงก็ค่ำแล้วเนาะ
เขาเย็น เขาเย็น
กินข้าวนำกันจ้า
ปวดใหญ่ปวดใหญ่
มั่ว
โดนได้กินปลากดเป็นยังไงช่วงนี้ก็กินเบ็ดดีคักแหละครับปลากด
กินกับข้าวพอดีเนาะ
ขอน้ำนะครับเนาะ
อยากเก็บ
ยามนี้ มักหลายละนะต้มจืดนี่ <laughs> ว่าผู้ใดว่าใส่หม้องปีนี้เขาเจ้าก็ว่าปลาหลายคักว่าซั่นน้ำมันดีเนาะ น้ำปีนี้น้ำท่วมโดนท่วมข้างหลายครับมันก็
ปลาไม่มีโอกาสขึ้นมาไกล
ปลาขึ้นมาได้ ตะกี้ท่วม บ่ฮอดมื้อ มันก็บกจั่งซี้เนาะ
เขาเจ้าไปใส่อันปลาซิวเขาปลาไปใส่มาได้ได้
โอ้ยกินครับครับปวดครับแต่ ยังวะ โอ้ยอะไรเนาะ